ด้วยรักจากใจลูกเอ๋ยจงหลับซา แม่บอกให้หลับก็หลับลูกเอ๋ย จะ work เปล่าวะ เออว่าไงวะก๊อฟ
ถึงไหนแล้ววะ
ก็ ยังไม่ถึงไหนเลยวะ
เอกข้านัดวันเข้าไป present กับพี่ตี้ได้แล้วนะเว้ย
present พี่ตี้
ถูกต้อง
พี่ตี้ พี่ตี้ไหนวะ ไม่ใช่ว่าต้อง present กับคุณเจี๊ยบเหรอ
ไม่งานเนี้ยคุณเจี๊ยบเขาดึงพี่ตี้มาช่วย เห็นว่ารู้จักกันอ่ะ
แล้วพี่ตี้ไหนวะ
ก็พี่ตี้ไงพี่ตี้อ่ะพี่ตี้
ใครวะ
พี่ตี้อ่ะพี่ตี้นิติพันธ์ห่อหมก นักแต่งเพลงแล้วก็โปรดิวเซอร์ชื่อดัง
พี่ตี้นิติพันธ์พี่ตี้เนี่ยนะพี่ตี้ห่อหมกเลยเหรอวะ เขาจะมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เพลงเราเลยเหรอวะ
ก็เออสิวะ แล้วข้าก็นัดวันคุยกับเขาแล้วด้วย คนบ้าอะไรไม่รู้คิวทองสุดๆกว่าจะได้วันว่างของเขาเนี่ยนะโอ้ยลำบาก
แล้วเมื่อไหร่วะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ แต่ข้าเพิ่งได้รับบีฟเมื่อวานเองนะเว้ยก๊อฟ
ก็นั่นแหละแต่คิวเขาได้แค่พรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้น ไม่งั้นต้องรออีก2 เดือนเลยนะเว้ย แล้วงานเรามันก็เร่งด้วยเอ็งก็รู้
ก็รู้ว่าเร่งอ่ะรู้แต่แบบ พรุ่งนี้เลยเนี่ยนะ โอ้ยไอ้ก๊อฟมันจะไปทันได้ยังไงวะ
เอก เอ็งอย่าลืมกดสิวะ
ก็รู้ว่าลูกค้าเนี่ยคือพระเจ้า แต่อย่างนี้มัน
พรุ่งนี้เจอกัน 10 โมงที่เดิมได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ต้องได้
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ กดบ้ากดบออะไรของมันวะเนี่ย แล้วมันจะทันไหมวะเนี่ย รักเธอจากใจ ด้วยรักจากใจ ลูกเอ๋ยจงหลับ สา แม่บอก ให้หลับก็หลับลูกเอ๋ย ด้วยรักจากใจลูกเอ๋ยจงหลับซะ
เฮ้อ
แม่บอกให้หลับ ก็หลับสิจ๊ะลูกจ๋า
เฮ้อ
หลับอีกที สักทีหลับหลับไปเลย
โอ๊ยจะมาหลับอะไรตอนนี้เลยพี่เอก
ก็แกมานั่งถอนหายใจอย่างเงี้ยพี่ไม่มีสมาธิทำงานเข้าใจไหม พี่ขอบอกก่อนเลยนะว่าวันนี้พี่ยุ่งมากแล้วก็เครียดมากด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ต้อง present งาน ดังนั้น ถ้าเกิดแกมีเรื่องปัญหาอะไรเนี่ยแกกรุณาจัดการด้วยตนเองขอขอบคุณ ด้วยรักจากใจ
ก็ใช่สิ หนูอ่ะมันดีแต่ให้พี่เอกช่วย หนูมันไม่สวย ไม่น่ารัก ไม่น่าเกิดมาเป็นน้องพี่เอกเลย พี่เอกใจร้าย
หลับ
พี่เอกไม่รักหนูแล้วหนูจะฟ้องแม่ พี่เอกไม่รักหนูแล้วหนูจะฟ้องแม่
มีอะไรอีกล่ะคราวเนี้ย
ก็อาจารย์ออนสิพี่เอกให้หนูทำละครฉากหนึ่งส่งเป็นซีนเวิร์กอะ
แล้วไง
มันก็เป็นละครโศกนาฏกรรมฉากที่หนูจะต้องส่งเนี่ยนะเป็นฉากที่แม่ซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องพยายามกล่อมลูกของตัวเองให้หลับแล้วก็จับลูกที่เป็นทารกเนี่ยใส่ตะกร้าลอยน้ำไปให้พ้นจากการตามล่าของเจ้าเมืองอำมหิตที่คิดว่าเด็กคนนี้เป็นกาลากินีของเมืองแต่นางเอกรู้ทันก็เลยให้ลูกเนี่ยลอยน้ำไป
<laughs> อันนี้จ้า แล้วไงต่อ
ก็ นั่นแหละ
ก็ดี ก็ทำไป
ก็มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิพี่เอกพี่เอกก็รู้ว่าอาจารย์ออสเป็นไง
เป็นไงอ่ะ
ก็เป็น โหดนะสิพี่เอกแกบอกว่าฮอตอะเอาอันเนี้ยแหละแต่ว่าต้องมีเพลงด้วย
เอ้า ก็ละครทั่วไปเขาก็ มีเพลงทั่วไปไม่เห็นแปลก
มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิพี่เอกแกบอกว่าละครเนี่ยมันต้อง
เลย
create มากให้เอาเพลงกล่อมเด็กอะมาใส่ไว้ในเรื่องแล้วให้นางเอกร้องแต่ต้องห้ามเศร้าย้ำว่าห้ามเศร้า
อารมณ์ไหนของแกวะเนี่ย
นั่นสิพี่เอกทำละครโศกนาฏกรรมเล่นซีนดราม่าสุดๆแต่เพลงห้ามเศร้า หนูแล้วนะอยากเข้าไปวิ่งเล่นหัวอาจารย์ออสแกจริงๆเลยไม่รู้แกคิดอะไรของแกอยู่ แล้วนี่พี่เอกทำอะไรอยู่อะ
ก็ ไอ้ก๊อฟมันรับงานมาให้พี่แต่งเพลงโฆษณา ประมาณ แม่รักลูก เหมือนเพลงกล่อมเด็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้อง create สุดๆเลย present พรุ่งนี้
แล้วนี่ทำถึงไหนแล้วอะ
ยังไม่ถึงไหนเลย รับบีฟมาเมื่อวาน แล้วก็ต้องส่งพรุ่งนี้ ตาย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 ใครมันจะไปทำทัน แล้วก็เอาอย่างนี้มันเลยไหมแม่กาว่าวเอ้ยไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทร
นี่แหละใช่เลย
ฮ่า